ผมสวัสดีครับ วันนี้พบเกมใหม่ที่เพิ่งเปิด มาอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าเปิดเป็นตอนนี้เป็น close beta หรือ open beta นะฮะอันนี้ไม่รู้จริงๆ ก็เป็นเกมแนวเดียวกับ Genshin Impact นะครับผมเป็นเกม MMORPG เนาะ แล้วก็เกมนี้ก็ ระบบ Movement มันอาจจะไม่ค่อยดีมากนะฮะแต่มันก็มาทดแทนด้วยระบบ auto นะครับผมมันมีระบบ ทั้ง auto ตีนะผมแต่ไม่ใช่เดิน quest เองนะฮะแต่ถ้าเกิดจะให้เดินเองก็มีครับผม ด้วยการคลิกที่นี่ครับผมมันจะเดินไปทำ quest ให้เองนะฮะ สำหรับคนขี้เกียจนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมใครก็ใช้ฮะผมก็ใช้เหมือนกันไม่เกี่ยวขี้เกียจไม่ขี้เกียจฮะโอเค ก็ระบบตัวละคร ก็จะมีทั้งหมด4คลาสนะครับผมก็จะมีสาย มีทั้งหอกธนูแล้วก็ดาบ มีดคู่เรียกมีดสั้นแล้วกันนะมีดคู่เนาะดาบคู่เนาะประมาณนั้นนะแล้วก็มีดาบโล่อย่างที่ผมเล่นนะฮะ อันนี้ผมเล่นดาบโล่นะ เนี่ยจะมีคลิปสั้นๆให้ดูนะผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะซึ่งในคลิปนั้นผมกด โจมตีแบบอัตโนมัติเองนะผมซึ่งใช้เฉพาะใน dungeon นะฮะ ในแบบอื่นไม่ได้ใช้นี่คืออะไรเนี่ย โอเคครับผมก็ วิธีการเล่นเกมนี้นะฮะหลักๆเลยที่มันโดดเด่นหน่อยก็จะเป็นระบบ การช่วยตีของ Phantom นะครับผมเนี่ย Phantom จะมี4ตัวที่ช่วยเราลงดันนะฮะเนี่ยที่เราเลือกไว้นะครับผม ก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถต่างกันครับผมก็จะมี
こんにちは。
จะดูยังไงนะเนี่ยมี
これは私の新しい研究です。
สัญลักษณ์โล่นะฮะนี่คือแทงค์นะครับผม
触らないでほしいです。
แทงธาตุสายฟ้านะฮะ
こんにちは。
อันนี้ fighter ธาตุไฟนะครับผมที่ผมใช้ก็เป็น assassin ธาตุลมเนาะ บายตรงๆเลยครับผมแล้วก็ ranger ธาตุลมเหมือนกันนะฮะนี่เป็นตัวที่ผมเลือกนะฮะ แล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ทุกคนมีแน่นอนนะผมเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นทั้งหมดเลยผมไม่ได้เปิดสุ่มเพิ่มนะฮะแต่ละตัวจะมีความสามารถต่างกันนะครับผมอย่างตัวนี้ก็
こんにちは。
วิ่งลงมา
これは私の新しい研究です。
ช่วยผมในการเปิดโล่นะฮะเปิดเกาะเปิดอะไรฮะเนี่ย
触らないでほしいです。
นี่คือ skill ของเขานะครับผมที่จะไปใช้ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
こんにちは。
skill
私の研究しない。
ความสามารถเขานะครับผมที่จะเข้ามาช่วยเราในตอนที่เราเรียกนะฮะพวกนี้คือไม่ได้มายืนทื่อๆนะฮะ
おはようございます。
มันพวกเนี้ยสามารถช่วยเราตีได้แบบธรรมดาเลยแล้วก็ damage นี่ <coughs> ค่อนข้างจะสูสีกับเราเลยนะผมบางทีนะฮะแรกๆอาจจะไม่ทันเราหรอกแต่พออยู่ไปสักพักนะฮะมัน damage มันถึงเรานะครับผมนี่คือผมไม่ได้ up อะไรเพิ่มไม่ได้ยัดอะไรเขาเลยนะเป็นแบบ pure ๆเลยแบบอยู่กับตี้ผมมาจะเลเวล28นะฮะ
こんにちは。これは私の新しい研究です。触らないでほしいです。
ซึ่งตัวผมมันเลเวล33แล้วตอนเนี้ย
痛いですよ。
แล้วก็มีระบบ ability นะครับผมเนี่ยนี่เป็นการ up ability นะฮะเพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆนะผม SR เพิ่ม strength agility stamina นะครับผม พวกนี้นะผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเนี่ย ก็ต้องการพวกนี้ครับผมในการลง เอามาอัพนะฮะอาจจะต้องลงดันหรืออาจจะมีการแจกทั่วไปนะซึ่งตอนนี้เกมก็แจกมาเยอะพอสมควรนะฮะก็ มีทั้งที่แจกมาก็จะมีอาวุธครับผม เดี๋ยวให้ดูอาวุธนะฮะ นี่ครับผมอาวุธที่เขาแจกมาให้เริ่มต้นนะฮะนี่คืออาจจะเป็นเพราะพวกการลงทะเบียนครบจำนวนเนาะ เขาเลยแจกมาให้เรานะครับผมก็จะมีอาวุธนี้ที่ทุกคนจะได้นะครับผม แล้วก็จะเป็นดาบม่วงตัวนี้นะฮะมอนต้าดาร์ตครับผม อันนี้มันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะผมก็ ไม่เคยเห็นมันใช้สักทีทำไมกดมันเด้งออกประจำเลยเนี่ยแล้วก็พวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็จะได้มาตาม quest ในเรื่องนะครับผมไม่มีอะไรมากมายฮะ <coughs> แล้วก็ระบบ <coughs> อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ skill มีการสวมใส่ครับผมมันจะมีคลาสให้เราเลือกนะฮะเห็นไหมมันจะมี เนี่ยเป็นweapon master นะผมเราก็เลือกใส่เนี่ยสามารถกดแบบนี้ได้ครับผมเนี่ย แต่ละคลาสนะครับผม เลือกได้เลยว่าจะใส่แบบไหนนะฮะผมก็ใส่เป็น sword and shield นะครับผม ก็เพราะผมเลือกดาบโล่มานะเขาต้องใส่อันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็มีระบบแฟชั่นนะครับผมแฟชั่นก็มันจะมีแบบเซตนะ นี่คือแบบเซต อันนี้คือเริ่มต้นที่เรามีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมก็ดูความอลังการนะฮะ ชอบชุดไหนก็เล็งกันไว้เลยครับผม ประมาณนี้นะ เนี่ยหลักๆครับผมไม่รู้ว่าอันไหน rare กันครับผมว่าอยู่ที่คนเลือกนะว่าชอบอันไหนมากกว่า แล้วก็มีพวกแบบหัวนะเนี่ยสามารถใส่ได้ ตกแต่งครับผมส่วนหูกระต่ายที่เราได้ฟรีนะครับผมแจกมาจาก เกมเนี่ยน่าจะเป็นเพราะลงทะเบียนเยอะอะไรทำนองนี้นะฮะ hairstyle พวกเนี้ยก็แล้วแต่คนเลือกเลยก็สวยนะฮะ เนี่ย top นะ bottom นะครับผมเป็นส่วนล่างส่วนบนนะเนี่ยส่วนกางเกง accessory พวกนี้ครับผมเป็นโบเป็นสร้อยนะ face นี่ก็มีแว่นให้ใส่นะครับผม ก็เป็นสาวแว่น umbrella ครับผมเป็นร่มนะฮะไม่รู้ว่ากางตอนไหนเหมือนกันนะไม่เคยใช้เหมือนกันส่วนอาวุธก็มี skin ครับผม นี่เลยนี่คือแบบที่เขาแจกมานะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็นี่ก็เป็น skin ต่อไปครับผมดูดิ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับผมก็สำหรับตัวผมว่าดาบนี้เท่สุด <laughs> แต่จะทำยังไงกับมันที่ได้มาก็น่าจะเป็นในผลการเติมนะฮะเรียกก็ return นะครับผม Exit ไปดิเราไม่ได้จะใช้หรือไม่มีเงินซื้อนะครับผม แล้วก็มี character นะครับผม character ก็จะมีเกี่ยวกับเลเวลแล้วข้อมูลต่างๆของเรานะฮะ นี่มี status ของเราเราสามารถดู status ได้ครับผมค่าโชค stamina agility strength เนี่ย energy shield def นะครับผม ATK แล้วก็ HP นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็มี ปุ่นน่าจะเป็น status เสริมนะแบบกันนู่นกันนี่นะฮะเนี่ย crit boost นะ super crit AP เนี่ยพวกเนี้ย มีเพิ่ม damage เนี่ย light up dark up white up พวกเนี้ยนิดหน่อยนะฮะแล้วแต่การที่เราใส่ของแล้วก็อัพมานะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะพวกล่างก็ไม่มีอะไรแล้วผมเป็นพวกฉายาพวกอะไรที่มัน ผมยังทำไม่ถึงนะพูดง่ายๆผมก็เลเวล33มันนะ ยังทำไม่ถึงอยู่หลายอันนะครับผมแล้วก็มี ระบบกิล ซึ่งเขาก็เริ่มสร้างกันแล้วก็ เริ่มสิงสู่กันนะฮะแต่ผมยังไม่ได้สร้างนะ โอเคครับผมก็หลักๆก็อยู่จะประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมระบบโจมตีทั่วๆไป ก็ เดี๋ยวพูดถึงระบบหน่อย เกมนี้มันคีย์มันค่อนข้างแปลกนะครับ มันใช้ตัว J กับตัว K ในการโจมตีนะฮะ ซึ่งเราสามารถปรับได้นะผมในการกดเข้ามาที่รูปหน้าตรงนี้นะฮะ แล้วกด อันนี้รอบหนึ่งแล้วกดที่นี่นะครับผม มาที่คำว่าbutton setting ครับผม ก็สามารถเปลี่ยนได้ ผมเปลี่ยนเป็นE กับ ผมเปลี่ยนเป็น Q กับ E นะผมในการโจมตีซ้ายขวานะครับผม ด้วยความชินนะ เพราะว่าเล่นเกมชินมากก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ มันจะมีปุ่มพิเศษ ให้เราเรียก ทางด้าน skill ของเหล่า Phantom มาช่วยนะฮะ เดี๋ยวดูตามคลิปที่ผมแปะไว้เลย เราสามารถกด 1 2 3 4 ถ้าเกิดมันมาพร้อมกันนะ มันจะมีให้กด 4 ปุ่มเลยคือ 1 2 3 4 เป็นปุ่มที่อยู่ข้างบนตัว Q W ตัว E นะผมนั่นกดได้หมดเลย แต่ถ้ามันมาไม่พร้อมกันมันก็จะมีแค่1นะฮะอย่างที่เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้ามันจะมี4ก็คือมันต้องมาพร้อมกันหมดเลย มันจะมีให้กด 1 2 4 เรียงกันไปประมาณนี้ฮะ โอเค ไหนก็มาแล้วครับผม ผมยังไม่ได้สุ่มกาชานะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันสักหน่อยครับผม ตัวไหนคุ้มสุด <laughs> เดี๋ยวเรารอดูนะว่า อะไรดีสุด คือผมไม่รู้นะด้วยซ้ำไปนะว่าเกมนี้สายโหดสายไหนโกง ตัวไหนโกง ไม่รู้ ไม่มีข้อมูลอะไรแล้วผม แล้วก็เล่นเอาสดๆเลยนี่แหละ เราจะดูเอเดตาได้ตรงไหน โอ้ ตัวนี้ก็น่าจะเก่งนะเอเดตานะ แต่ดู แฟชั่นดูเรียบๆนะฮะเนี่ย เอาคนนี้ดีกว่าครับผม เอาว่าเคสเหรอ เคส อันนี้วิเวียน อันนี้ก็เป็นโนอาครับผม โอ้ ส่งบอยแบนด์นะครับผม เป็นตัวแท้งธาตุน้ำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ไฟเซจ น่าจะเป็น healer นะครับผม เป็น support พวกเนี้ย คำว่าเซจ แล้วก็ธาตุมืด assassin นะครับผม โอเค เรามากดกันสัก roll สัก10 roll ไม่ skip นะเลยไม่เคยเปิด ขอแสบตาสักที ดม
私は一番の武器マスター。
วาตาชิ วาตาชิ
信じられない？はあ、見せてあげるよ。
มินามิอากิโมโตะครับผม ไม่ได้บอกสายนะว่าเป็นสายอะไรนะ เดี๋ยวผมดูหนึ่งนะ โอเค ไม่มีสายบอกนะว่าเป็นสายอะไร ไอผมเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> ไอซาวาเลตะนะครับผม อุ้ย หนุ่มแว่นหล่อนะครับผม ไคฟูโตะครับผม อ๋อ มีบอกธาตุไฟใช่ไหมมีบอกธาตุไฟ แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นสายอะไรนะ
あなたと出会うことは星の
ธาตุแสง ยูเมฮะครับผมอันนี้น่าใช้นะ ความสวยนะครับผม ไม่ต้องอะไรเลยความสวยมาก่อน จริงๆการจัด comp ของ Phantom เนี่ย มีผลต่อการเล่นมากนะฮะ ในการลงดันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าสมมติเราเป็นธนูเนี่ย เราต้องการตัวยืนให้เรานะฮะ ตัวหนึ่งมายืนแทนเนี่ย อย่างผมเล่นสายดาบเนาะ ผมสามารถยืนแทงเองได้แล้ว แต่ผมต้องการตัว support ตัว mage ข้างหลังช่วยทำ damage นะฮะ
いい天気ですね。散歩へ行きましょうか。
มาละ
ここの建物。
คาฮุฮาระ มิไลครับผมธาตุไฟ SR พวกนี้น่าพวกตาพวกนี้น่าจะไม่เก่งนะฮะใช้ SR ดีกว่า ธาตุน้ำมินาเดะ ไทระครับผม
この世界はまだまだ秘密が隠されている。
พวกนี้ทำไมมันชื่อญี่ปุ่นหมดเลยอะ ยูสุเกะ
いずれは僕が見つけてやるさ。
โคบายาชิ เอ้าเอดามาตัวหนึ่งครับผมอุ้ยสวยด้วยนะประเด็นธาตุแสงนั่นน่ะ
巡ってみましょう。
อา
寝ちゃったらもう起きられませんよ。
คาโนอุ มอลลี่ครับผม คานูมอลลี่หรือจะอ่านยังไงดีถ้าเป็นคนญี่ปุ่นคาโนอุเหรอคาโนอุ มอลลี่ถ้าอ่านแบบบ้านๆเลยก็คานูน <laughs> น้องขนุนครับผมขนุนมอลลี่นะฮะเป็นธาตุแสงนะรู้สึกว่าจะแรงนะไอ้พวกธาตุแสงธาตุมืดเนี่ย ถือว่าโชคดีแล้วกันเนาะ ตุ่มออกมาครับผมเป็นอะไรที่แบบแสบตาเลยครับผมอ่ะ ไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม โอ้ไม่ได้นะอุ้ยเราขาดจริงๆมันไม่ให้เรากินนะคือเรามีอันนี้อันหนึ่งนะฮะ เรามีอันนี้ ขายอันหนึ่งแล้วก็เปิดได้อีก10โลละอันนี้ใช้เพชร 3,000 ในการเปิด10โลนะเราเล่นเปิด10โลดีกว่าถึงจะเห็นผลนะฮะ แต่อันนี้มัน มากดทีละโลดูนะไอตัววันแซน วัน โวนะฮะ ยู เผื่อได้ตัวหน้าตู้เขานะฮะเหมือนอันนี้เป็นอาจจะเป็นตู้กิจกรรมมั้ง ดูยังไงว่าเป็น SR
これは青じゃなく緑じゃなく空のような色です。
อ๋อ เอ้านี่มันน้องขนุนมอลลี่อ๋อมันมีเวอร์ชัน
違いは結構あるよ。
SR ด้วย
だけど気を落とさない。
แสดงว่ามันสามารถ ทบๆกันแล้วกลายเป็น SR ได้ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
生まれながらの天
ดีอะ สุ่มๆไปเรามี4เม็ดนะฮะถ้าจะแรนะมันถึงมีน้อยขนาดนี้เล่นมาก็33
いい天気ですね。
ยายอันนี้ก็สวยนะฮะแต่ดาวน้อยไปหน่อยนะฮะน้องมิไล
散歩へ行きましょうか。ものを紹介してあげます。
ได้เป็นจิ๊กซอว์ได้เป็นแบบ จิ๊กซอว์มาแทนนะ ดูยังไงว่ามันจะออกมาเป็น SR เย่ <laughs> ดูไม่ออกเลยอันนี้มาคนแรกนะฮะเลตะเฮ้ยไอซาวาเลตะ เฮ้ยมันมีตัว SR นะไอซาวาเลตะเนี่ยแสดงว่ามันสามารถเลื่อนขั้นจาก S ตัว R SR แล้วกลายเป็น SR ได้
この世界の最も純粋な心は
คนสวยอีกแล้วจ้ะ
きっと
เฟมัส CV ครับผม
生き色をしているでしょう。
เป็น robot ปะเนี่ย <coughs> โอเคครับผมก็เอาเป็นแบบ <laughs> sample ประมาณนี้นะฮะ ถ้าสุ่มครบ 20 ได้ extra reward ต่อได้พวกนี้เนาะ ไม่รู้คืออะไรนะฮะโอเคครับผมการรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ตัวเกมก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับผม เป็นการเดิน ตีเดินตีทำ quest ไปเรื่อยฮะคลิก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 กด auto ตีง่ายดีสุ่มกาชาเกลือนอนครับผมประมาณนั้น โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วก็รับชมคลิปใหม่ๆในแนวนี้ได้ <coughs> ที่ช่องผมเลยกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนทั้งคลิปใหม่แล้วก็ live stream ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ